สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม อยู่ช่องเลือดบ้านนอก เดี๋ยว ปล่อยควายครับ ปล่อยไปเดินก่อน วันนี้ก็จะตัด หญ้าเนเปียให้เหมือนเก่าครับ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวดีๆ ปนครับถุงเงิน เดี๋ยวนะ จะไปหาถุงทองครับ ถุงทองมันจะกลายเป็นสัตว์ การเป็นได้บ้าง ดูสวาบ ยุบครับนี่ แสดงว่าเมื่อคืนนี่ แก้วเอื้องได้ดีครับ เดินเข้ามาหาครับ ถือว่า โอเคแล้วแหละ สำหรับอาการป่วยน่าจะดีขึ้นนักแล้วครับ วันนี้น่าจะเริ่มวิ่งได้ละ จังหวะการก้าวเดินครับ ออกไปก่อนละวันนี้มารอละ นี่ครับ เนี่ยปกติมันจะออกมาก่อนหมู่มัน จนขอกรู้หมด นี่คือปัญหา ของควายครับ <laughs> ลุงลังนะ นี่ถ้าแบบมัดเจียงนี่ไปแล้วนี่ ควายแม่นี่จะเป็นสัตว์ครับ ควายปูต่อมาตะวาละ แต่วันนี้ก็น่าจะตอมกันแฮม เกิดลูกได้ประมาณสองเดือนเนาะ ตีไป ประมาณสองเดือนสองเดือนปลายน้อยๆครับ ลูกจะกลับสัตว์ละ ตัวนี้จะกลับสัตว์ไว้นะ เดี๋ยววันไหน เปิดประตูมันก่อน กำนี่ไม่ยอมออกคอกเลย ควายปูนหัว ถือดีๆ มามาเร็ว เออไปอยู่ใกล้มัน ไป อืมอืมอืม เอาเอาเอาเต่าในคอครับ จิ๋มนี่มันบวมเลยนะ มันมันเป็นสัตว์เลย ไอ้กำลุงลังเหรอ ไป วิ่งแล้ว วิ่งเล่นละ มันจะขึ้นอย่างเดียวอะ ไป เอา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  ตัวที่ล่างท้ายทุกวันก็คือไอ้กั้มครับไอ้กั้มจะล่างท้ายตลอด คอยปิดแถวครับ แต่ถ้ามีตัวอื่นล่างท้ายกว่าไอ้กั้มเนี่ยแสดงว่าตัวนั้นนี่บ่สบายครับ โบย มันจะเดินไว้ด้วยกันแน่ กูหูดูโอ ถุงเงินครับนิลมังกร ต้องไปห้อมกัน ไป <laughs> ถ้าคนเท่าหันนี่ไม่โดนเค้นละ ออกมามันก็จะเล่นกันครับ คิดขี้ดิน ฝนตกหนักครับ ช่วงสองวันที่ผ่านมานี่ ไม่ใช่ข้างน้ำออกจากไหนาไหหญ้านี่ครับ คนเฒ่าคนกลัวน้ำท่วม น้ำท่วมรอบไก่ ขึ้นคะนาปิดหมดเลยแล้วหญ้ามันเหมือนใหญ่ น้ำมันขังในนาครับแล้วก็เป็นมาจักห้องเลาะข้างดอยนี่ครับ หญ้าก็เลยสภาพเป็นนี้ครับโทรมหมด ไปหมดแล้วครับ ตอนนี้มันน่าจะมีปัญหาแล้ว การป่วยสำหรับถุงเงินนะ กินได้เกี้ยวเอื้องได้ วิ่งเล่น ก็ เห็นสัก สามสี่ วันครับก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ สำหรับการป่วย นะวิ่งกันหมดละ วันที่ป่วยนี่ ยกแข้งยกขาแทบบ่ขึ้นครับ วิ่งมาได้เลย ก็ใครที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ก็ต้องระวังครับ สังเกตให้ดีครับ ถ้าสังเกต ปะวันแรกๆก็ มันก็เหมือนไข้ธรรมดาเลยแต่ถ้าเขาจ้า เขาก็จะเสียไปเลยครับเสียงัวเสียควายเข้าไปเลย อย่าประมาทครับ หันแล้วก็ต้อง ถ้ารักษาคนเดียวไม่ได้ฉีดยาคนเดียวไม่ได้ก็ต้องโทรบอกหมอเลยครับ โทรบอกตั้งแต่เนิ่นๆเลย เอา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  ตังหมื่นครับ เอาละ เอา เดี๋ยวอาจจะตัดหญ้าเนเปียแป้งที่มันอุกกันออกครับ แล้วก็ช่วงตอนอาจจะได้ลกกาครับ ลูกน้ายังมาเซ็ตเด้อมาแล้วเด้อ เริ่มสามสี่บิ้งครับ เนาะ งัวแต่คนเฒ่า เกี่ยวหญ้ามาฮื้อแล้วครับ ใส่ล้อใส่รถเข็น ควายก็จะตัดหญ้าเนเปียให้มันครับ มันเป็นหญ้าเนเปียที่ ใหญ่มาจาก หน้าแล้งครับ ควายน้อยจะชอบกินนะ ออมสินนี่กินถึงยอดถึงต้นเลย มันต้นไม่ค่อยใหญ่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันครับ เดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์หน่อย ตัดหญ้าครับ วันนี้ ปล่อยมันไปเดินกันหมดละ บรรยากาศปลายดอยครับ ดอยจ้างดอยล่านี่มีแต่หมอกมีแต่เมฆแหละครับ บรรยากาศช่วงหน้าฝนก็น่าท่องเที่ยวอยู่ครับสำหรับบนดอย แต่ก็ต้องระมัดระวังครับ ถนนมันมื่นครับ ใครจะขึ้นมาแอวก็ ศึกษาเส้นทางให้ดีครับ ทางโค้งมันหนัก ถนนมื่นด้วย ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ